เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามียีราฟแคระมารีวิวให้ชมนะคะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่งทรงให้สวยๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าตัวรถสวยมาก คันนี้นะคะเป็นตัว 1.9 LDA ปี 2023 ไมล์ 34,000นะคะ สีเทาแลมโบเอาไปขับเลยนะคะ แล้วคันนี้ทำอะไรมาบ้าง น้องก็จ๋าจะเล่ารายละเอียดแบบให้ฟังแบบชัดเจนนะคะ คันนี้ ก็คือ remap มาแล้วเรียบร้อยนะ แต่ท่อเดิมนะคะโหลดเตี้ยลงอีกนะคะ สีเทาแลมโบแต่เครื่องยนต์เดิมนะคะ เครื่องยนต์ไม่ได้แต่งนะคะ ลูกค้าแค่ remap มาแล้วก็ กลับแหนบลงนะคะ หรือว่าโหลดเตี้ยลงเพิ่มเติมนั่นเอง สวยมากนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยบอกเลยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย แต่ว่าเอามา turn นะคะ ลูกค้าเอามา turn เป็น7ที่นั่งไปใช้นะคะ บอกว่ามีลูกเล็กนะคะ ก็เลยขยับขยายรถเพิ่มขึ้น คันนี้ราคาค่าตัวเพียง 569,000 บาท ลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบรถแต่งซิ่งนะคะ 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดลูกค้า คือทำมาเนี่ยสวยมาก หนูบอกเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเอาไปขับได้เลย เพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้แต่ง ไม่ต้องกลัวว่าจะ พังนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์เขาไม่ได้แต่งแค่เขาไป map มาเครื่องยนต์จะขับนะคะ smooth แล้วก็พุ่งมากขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็เนี่ยที่ความสวยก็คือตัวเตี้ยโหลดสวยๆเลยนะ รถไม่มีชนค่ะท่านผู้ชมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime running นะคะ มีให้ไฟตัดหมอกไฟสปอตไลท์มีครบ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้าดูล้อแม็กนะยังใหม่ๆอยู่เลย ลูกค้าเดิมเนี่ยใช้ไปแค่30,000กว่ากิโลนะคะ ถือว่าคุ้มคนที่เป็นเจ้าของคนต่อไป นี่ใส่ปั๊มเบรกมาให้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าทำถึงนะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมทำถึงนะ นี่นะคะ เบ้าโช้คนะคะ ก็คือโหลดลงนั่นเองนะคะ เอาใจวัยรุ่น เอาใจสายซิ่ง เอาใจคนที่ชอบความเท่นะคะ เด็กแนวไปเลยนะคะคันนี้สวยๆนะคะนานๆน้องจ๋าจะมีรถแบบนี้มารีวิวสู่สายตา FC ของน้องจ๋าได้ชม ดูความใหม่นะคะ ลูกค้าเปิดมากลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะ ตรงกลางนะคะเขาจะมีติดลาย Kevlar มาให้นะคะ ลูกค้านะ ตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้ติดมาจากโรงงานนะคะ เพราะว่าเป็นตัว LDA นะคะแอร์อนาล็อกนะคะท่านผู้ชมนะนี่คอนเบรกมือเขาก็ใส่ในส่วนของ Kevlar มาให้น้องจ๋ามารีวิวค่ำเลยนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้านะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เรียบร้อยปกติและ standard จะเป็นเบาะผ้า เจ้าของเดิมเขาใส่เบาะหนังมาให้เรียบร้อย นี่คือความเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถนัดดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะรถน้องจ๋ารีวิวก็คือกล้องสด real สดนะคะ ลูกค้ารถไม่มีชนไม่ใช้35,000เอ้ย34,000ประมาณนี้นะคะ นี่มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้มีแอร์หลังแล้วให้เรียบร้อยดูใหม่มากลูกค้า ประหยัดจากป้ายแดงไปตั้งหลายบาทเลย นะคะ และเป็นเกียร์ออโต้นะคะท่านผู้ชม เกียร์ออโต้นะ อย่าลืมนะคันนี้สวยๆเท่ๆเลยนะคะนี่ความเดิมจ๊ะจ๋าว่านี่แหละคันนี้จ๊ะจ๋าจะได้ขายใช่ไหมเพราะว่า FC ของน้องจ๋าหลายคนอาจจะมองหา รถประมาณนี้อยู่นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะน้องจ๋าจะไม่มีเข้ามาให้รีวิวเลย แต่คันนี้ที่เรารับเข้าเพราะว่าเป็นรถเธอรถบ้าน แล้วก็เราก็คัดแล้วว่ารถคันนี้ไม่มีชนนะคะ เครื่องนะคะเดิมแต่ว่าไป remap มาแค่นั้นเองนะคะ นี่ใส่ roll bar ด้านหลังได้อย่างดีเลยนะคะ หรือว่ากันชนด้านหลังนะคะ เท่ๆนี่แหละรถแต่งของจริงนะคะ แต่ไม่ได้แต่งเครื่องนะคะ แต่แต่งทรงจัดทรงให้ กล้องถอยมีให้นะคะ ฝาท้ายยังไม่เคยผ่านการบรรทุกเลยลูกค้า ดูใหม่มากนะคะ น้องก็จ๋าไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไง เพราะว่าปกติแล้วเคยรีวิวแต่รถเดิม วันนี้มีรถจัดทรงมาจ้าจ๋าไปแทบไม่เป็นเลยนะคะ แต่พยายามให้ดูความเดิม แล้วก็ให้ดูภายนอกภายในนะเอ้ยมันสวยจริงนะคันนี้นะคะน้องจ๋ารีวิวคันนี้นะคะ แล้วพี่อยากได้นะพี่ก็แค่โทรจองเข้ามา พอจองเข้ามาเสร็จปุ๊บคุณพี่นะ พี่จองเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ คุณพี่มาดูรถได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่จองเนี่ยเดี๋ยวจ๊ะจ๋ากลัวไม่ทันเพราะว่าจ๊ะจ๋าได้ทำสื่อลงไปทุกช่องทางแล้วนะคะ แต่จังหวะที่ใครเข้าไม่เห็นก่อนคนนั้นก็ได้สิทธิ์ก่อนเลยนะคะ คุณลูกค้านะอ่ะไฟท้ายสวยแท้เดิมนะคะ มาพร้อมกรอบนะคะ ใส่กรอบโครเมียมมาให้นะคะสภาพเดิมสวยมากนะคะ ตัวรถแม็กทั้ง4ล้อเนี่ยยังสภาพเงาเงาวาวๆอยู่เลยนะคะ ตัวแม็กเป็นแม็ก ถ้าเป็นรถแต่งเนี่ยจ๋าไม่แน่นสเปคจริง ๆ แต่ว่ารีวิวให้ดูว่าอะถ้าคนเขาดูชุดแต่งเป็นนะคะ ก็น่าจะเข้าใจนะคะจ๊ะจ๋าต้องขออภัยนานๆมีรถแต่งนะคะ จัดทรงสวยๆแบบนี้มาให้รีวิวทีนึงก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะอ่ะนี่นะคะตัว กันสาดติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คือลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเองเพิ่มเติมอ่ะนะคะ แล้วมันได้เกียร์ออโต้นะเขาทำมาให้หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วรถก็เดิมสวยสีเทาแลมโบนะวัยรุ่นนะคะจ๊ะจ๋าขอคนรายได้20,000นะคะซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำหรือว่ารายได้ไม่พอหาคนกู้ร่วมรายได้มานะคะนี่ตัวแบกอุ้ยตัวแบกตัวเบาะนะนี่ อุ้ย ยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ลูกค้าหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะคะ หาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เต็มระบบมาเลยนะคะ ในพูดของเบาะนะคะ นี่เกียร์ออโต้ด้วยคุ้มค่าสุดๆแล้ว ช่วงล่างขับเหมือนเดิมนะ ใครชอบรถเตี้ยนะคะ ใครชอบรถเท่ๆแบบนี้ เนี่ยพวงมาลัยยังใหม่ๆอยู่เลยนะน้องจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูก่อน นี่เครื่องยนต์ยังนิ่งมากอยู่เลยเขาแค่ map มานะโอ้ย39,000ไม่ใช่34,000 39,000นะนี่พวงมาลัยเดิม นะปี23นะลูกค้าปี23นะใช้งานก็ปกติวิ่งปีละ15,000นี่สภาพเดิมนะคะโอ้โหนี่นานๆนะคะก็มีหลุดเข้ามาเพชรยนต์แล้วเรียบร้อยรถคันนี้บอกเลยว่ามีคันเดียวในโลกนะคะมีคันเดียวในโลกเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาก็ทำเองเลยนะคะออกแบบดีไซน์เองเลยนะคะลายแม็กเท่ๆแบบนี้ก็ นะคะ แต่งมาเองนะคะ เนี่ยปั๊มเบรกนะคะดิปั๊มเบรกเนี่ยสวยๆเลย นะคะอ่ะนี่แก็บด้านข้างให้ดูความใหม่นะคะกรอบไฟหน้าก็ใส่โครเมียมมาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าสวยแท้สวยเดิมค่ะท่านผู้ชม รีบคว้าเลยนะคะน้องจ๋าเอามาให้นะคะ แคปได้เลยนะ แคปทะเบียนแล้วโทรหาน้องจ๋าขอล็อกรถก่อนไว้ได้ไหมสวยมาก แล้วพี่จะเข้ามาดูรถหรือว่าจะอุ้มขับไปได้เลยนะ หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์อยากจะดาวน์อยากจะฟรีดาวน์ก็คุยกันได้นะคะ รถไม่มีแปลงเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ตรงคอนโซลตรงกลางฝั่งนี้นะ แล้วก็นี่หน้าจอนะคะ นี่หน้าจอตรงนี้ มันเป็นตัว LDA นะคะ ได้ครบแล้ว ระบบสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธได้อย่างดีนะคะ Headroom ขาวสะอาดสวยนะคะ เชื่อใจจ๊ะจ๋าได้นะคะ ดูรีวิวคลิปน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะ ไว้ใจได้เพราะว่าน้องจ๋าจะรีวิวเฉพาะรถเดิมเกรด A เท่านั้นนะคะ อันนี้คือถามว่าเดิมไหมก็เขาจะส่งมานะคะ เครื่องยนต์มันเดิมนะคะ ถ้าเครื่องยนต์ไม่เดิมเราไม่เอานะ นี่นะคะเบ้าโช้คสวยเดิมมากนะคะท่านผู้ชม ถ้าน้องจ๋าล้างขัดสีเคลือบสีอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าเฟี้ยวมาก สีก็เท่นะคะ จัดทรงก็เฟี้ยวนะ บอกเลยสวยๆนะคะ เอาใจสายซิ่งเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมเสียงเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้น้องจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกัน ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ ที่จ๋าบอกเลยนะคะ นี่ ขนาด 1.9 นะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์เดิมยังไม่มีการแปลงเครื่องยนต์ท่อเดิมด้วยนะคะ ท่อไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้านี่ตัวรถใหม่ ๆ เสียงเครื่องยนต์เดิมก็คือน้องก็จ๋ารีวิววันนี้ลืมเอาไมค์มานะคะ บอกเลยเพราะว่าเข้ามาโกดัง3แล้วลืมหยิบไมค์มา แต่รถเข้าพอดีนะคะ เห็นรถล้างเสร็จพอดีเลยนะคะนี่ นะคะน็อตไม่มีแกะเลย ก็เลยรีบหยิบมือถือโทรเลยนะคะ วันนี้เสียงก็อาจจะแปลกๆแป้นๆหน่อยนะคะ ขาดไมค์นะ ตัวนี้ ฝาหม้อน้ำเดิมนะคะรถไม่มีชนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าดูความใหม่ความสวยนะ นี่สีรอยแต้มมาร์คคันหน้า อยากให้ลูกค้าเห็นว่ารถคันนี้เนาะจะเอามารีวิวให้นี่บอกเลยโคตรคุ้มเลยสำหรับคนชอบรถแต่งนะ นี่นะคะ คุ้มและมีคันเดียวนะ ปกติเพชรยนต์ไม่ค่อยมีมาบ่อยนะ สภาพนี้นะคะ ถ้าแมปน้องจ๋าก็บอกว่าแมปแล้วนะ ถ้าท่อเดิมนะจ๋าบอกว่าท่อเดิม เครื่องยนต์เดิมก็บอกว่าเดิมโหลดก็บอกว่าโหลดนะน้องจ๋าจะบอกความจริง เพราะว่าจะมีกลุ่มลูกค้า เฉพาะท่านนะคะ เฉพาะบางคนเขาอาจจะชอบรถประมาณนี้สำหรับจ๊ะจ๋าแล้วก็ว่ามันเท่ดีนะคะสำหรับจ๊ะจ๋าเลยบอกเลยว่าก็มันเท่ดีนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์เดิม ไม่39,000ทุกคนท่านผู้ชม อ่ะเอามาให้ชมแล้วสวยๆแบบนี้ รีบคว้าเลยนะคะ ใครทันจ๊ะจ๋าแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ ไปใช้งานแล้วก็จัดส่งยีราฟแคะซิ่งซิ่งนะคะ สวยๆแบบนี้ให้นะคะ ใครได้ไปนะคะ รับรองไม่มีผิดหวังนะคะ ขอย้ำนะคะ เราสามารถซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ ออกต่างจังหวัดก็ออกรถกับน้องจ๋าได้นะคะ ก็คือการโหลดเตี้ยของเขานะคะ ดูได้เลยนะ การโหลดเตี้ยของเขานะคะดูชัดๆนะน้องจ๋าดูมุมกว้างก่อนนี่ เห็นไหมคะ ก็คือเสมอกันนะ ไม่ใช่หน้าโดดนะเขาก็จะโหลดเตี้ยเสมอกันเลยนะคะ นี่ โอเคเลยนะคะคันนี้ สนใจทักน้องจ๋าด่วนๆโทรจองล็อกรถไปก่อนได้ เดี๋ยวน้องจ๋าจะจองล็อกรถลงในระบบให้แล้วมาดูรถ แต่ถ้าดูรถตัวจริงไม่ถูกใจเอาเงินคืนไปเลยค่ะท่านผู้ชมน้องจ๋าชัดเจน แล้วก็ใครจะจองเข้ามาถ้าจัดไฟแนนซ์น้องจ๋าจะขอสแกนเคสก่อนนะคะ เบื้องต้น 80%ถ้ามีโอกาสผ่านน้องจ๋าถึงจะให้จองเข้ามานะคะแต่ถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะ เหมือนที่จ๋าบอกจองเข้ามาเลยนะคะ นัดดูรถถ้าไม่ถูกใจยินดีคืนเงินจัดไฟแนนซ์เช่นกัน ถ้าไม่ถูกใจยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะนะคะน้องจ๋าชี้แจงรายละเอียดหลักฐานในคลิปนี้ว่าน้องจ๋าพูดจริงนะคะ ลูกค้าถ้าไม่คืนเงินนะคะ ลูกค้าก็กรณีที่ผ่านแล้วลูกค้าไม่รับรถแค่นั้นเองนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบรถสเปคนี้สไตล์นี้แจ้งจ๊ะจ๋าเข้ามาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ